สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อเดี่ยวกับแม่โบจะพาพี่ออมสินกับน้องไอนั่งคาร์ซีทเดินทางไกลๆห้าร้อยกว่ากิโลไปบ้านยายๆนะคะ จะรอดไหมไปดูกันเลย เนื่องจากวันนี้จะใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างนานนะคะ ประมาณเจ็ดชั่วโมงเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องออกจากบ้านกันตั้งแต่เช้ามืดแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆจะได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนอนในรถนั่นเองตอนที่เด็กๆยังไม่ตื่นเนี่ยเราก็ขับรถกันยาวๆเลยนะคะ ตอนนี้เช้าแล้วนะดูสิ เด็กๆก็ยังนอนกันอยู่เลยนะคะขับมาได้เกินครึ่งทางแล้วนะคะ เด็กๆก็ยังเงียบกันอยู่นะ ยังไม่งองแงเลยค่ะ
ตื่นแล้วค่ะ Morning <laughs> Good morning อ๋อคิดถึงเหรอ อะไรนะ อืม <laughs> อ่ะร้องจะ
ระหว่างทางเนี่ยเขาอาจจะตื่นกันบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเลย เราก็จอดรถพักยืดเส้นยืดสายกันบ้างนะคะ ทานอาหารเข้าห้องน้ำกันให้เรียบร้อยนะหลังจากแวะพักกันแล้วเราก็พร้อมจะเดินทางต่อกันแล้วนะคะ เด็กๆเนี่ยก็อาจจะมีงอแงบ้างนะคะ น้องไอก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่าทำไมต้องนั่งคาร์ซีทนะคะ ก็จะร้องงอแงบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ พ่อแม่ก็ต้องทนทนทนค่ะ อดทนต่อเสียงร้องของเขาให้ได้นะส่วนพี่ออมสินเนี่ยนั่งคาร์ซีทมาตั้งแต่เกิดนะ ตอนนี้จะสี่ขวบแล้วค่ะ นั่งได้สบายมาก ขอแค่มีของกินกับเพลงให้เขาฟังแค่นั้นเองค่ะนั่งคาร์ซีทนะคะ อาจจะลำบากที่ต้องทนฟังเสียงลูกร้องนิดนึงนะ แต่ว่ารับรองว่าปลอดภัยสบายใจหายห่วงแน่นอนค่ะ